เบียอันนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนเพิ่นปลูก
อัน
โอ้แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตน
อันนี้ butterhead นี่
ตั๊กแตนเซาเฮ็ดเพิ่นเลยมาเฮ็ดผักโอโลโปนิก
ตั๊กแตนก็เลี้ยงอยู่น่ะเด้
อันนี้อัน
เลี้ยงอยู่แต่ส่วนน้อยนี่เด้
green cos อันนี้ค่อยเรียก cos นี่แต่ว่ามันบ่บ่สีม่วงให้มันบ่บ่ม่วงให้เฮาเลย
ผักไร้ดิน
เพิ่นก็เลี้ยง
ปลูกผักไร้ดินค่ะ สวนแม่ผาค่ะ
ตะกี้ตะกี้ก็เป็นผักนี่ล่ะ
ลูกค้าก็สั่งอยู่
เออ เพิ่นได้ไอเดียมาแต่ไสก็เฮ็ดดีแท้เนาะ
ลูกสาวลูกสาวพาเฮ็ด
อืม
ลูกสาวมาลูกสาว
เบิ่งในหากเพิ่นแหมพี่น้องเบิ่งดูหากเพิ่น
ยี่ขายโลเท่าไหร่นี่
โลละร้อย
พู้นน่ะ
เอาขึ้นราคาโลละร้อย
เฮ็ดดีเนาะ
เอาครึ่งโล
โลละร้อย
เอาเครื่องโล
ครึ่งโลห้าสิบ
อืม
อืม
เอาเครื่องโล
จ้ะ
เอา
เอาเลือกต้นเลยมาให้เห็นสวนเนี่ยอยากได้ต้นใดเลือกเอาเลย
เรียกเอาเลย
เอาเนี่ย สีม่วงๆสีม่วงก็ใบเปียๆใหญ่ๆนี่
จ้ะ อืมอันนี้ก็เอิ้น green cos
จ้าแล้วก็สลัดน้ำเดี๋ยวลง YouTube ไปลง
ขาย
YouTube โดนแล้ว
ตัดหาก
คนติดตามก็บ่ทันได้หลายเพราะว่าลง YouTube บ่ได้ลงโดน
บ้านน้าเราเด็กเขาให้ไปเลือกเอาเลยตัวน้าเราอันอัน
พ่อพ่อครึ่งโลไปเหรอ
บ่เลี้ยงท่านน่ะมันก็กลายแล้วล่ะ
เด้
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นได้ออเดอร์แล้ว
เอาต้นหนึ่ง จ้ะ
เอาใบใหญ่ๆซุ่มใบใหญ่ๆพุ่นน่ะซุ่ม
ไปยังไง
ครึ่งโล
มาจุ่มๆใบใหญ่ๆเลยเน้น
ครึ่งโลห้าสิบบาท
เน้นใหญ่ไว้ก่อน
พุ่นละต่างมายามกันมันสิซ้ำแปดโลพุ่นล่ะ
อุ้ยหากเพิ่นแหมเบิ่งแหน่ล่ะ
อุ้ย
อ่อนซ้อนเนาะ
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนผักอารมณ์ดี
ป๊าดผักอารมณ์ดีอ่อนซ้อน
หนอนมีบ่นี่
บ่มันบ่มี
เอ้า
บ่มาเฮ็ดมันมันทะนุถนอมเพราะอะไรมัน
อืม
บ่มีหนอนเลยบ่
บ่มีหนอนเลย
แมงบ้องก็บ่มีมึงดู
บ่
สะอ่อนเนาะ
แบบว่าถ้าเฮาใส่ถ้วยแล้วแล้ว
เฮาไปปลูกแข่งกันเด้อน้อง
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว
เนาะ
เฮาปลูกแข่งกันเด้อให้สิงามกว่ากันเด้อ